สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ X-Series Speed ตัวเตี้ยนะครับ สองศูนย์สองหก ใหม่นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง MAXFORCE นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็มีให้เลือก สอง สีก็คือขาวกับดำเท่านั้นนะครับ มาดูครับตัวใหม่ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ซื้อรถตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งแล้วนะครับ อาจจะแต่งแค่โหลดใส่ล้อนะครับ จัดทรงก็หล่อแล้วนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ใครที่สนใจมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี นะครับ แบบ Modern Line นะครับ X-Series เนี่ยจะมีลายเส้นสีแดงที่ตัวโคมไฟนะครับ แบบนี้ครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใหม่ที่ตัวกันชนหน้านะครับ พร้อมสเกิร์ต ก็คือการดีไซน์เนี่ยรูปแบบใหม่นะครับ นี่ครับ คาร์บอนนะครับ นี่ครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับ สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็มีตรงกลางเนี่ยครับตัดตรงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลายเส้นสีแดง พร้อมกับโลโก้ X-Series นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอยบุบ X-Series ครับ สวยๆครับ ดีไซน์สำหรับ X-Series โดยเฉพาะนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็เดิมๆก็คือเป็นแดงดำนะครับ แต่ดีไซน์มาใหม่มีเซาะร่องนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ โลโก้อีซูซุก็สีแดงนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กระจังหน้าครับ ตัวนี้ก็เป็นรังผึ้งสวยงามขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะมีนะครับ เอกลักษณ์ X-Series ก็คือคาดฝากระโปรงนะครับ คาดลงมานะครับ เป็นแนวยาวลงมาก็คือนี่ครับ สีเทาเข้มตัดเส้นสีแดง อันนี้ก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ ตัว X ก็ดีไซน์มาใหม่นะครับ ให้ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ X Series Speed คันนี้นะครับ มาชมล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อ สิบหก ดำเงานะครับ ดุมล้อก็จะเป็นโลโก้แดงนะครับ อีซูซุนะครับ นี่ครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจคือแต่งซิ่งก็สามารถเปลี่ยนล้อนะครับ มีให้เลือกหลายที่ครับ จัดทรงได้นะครับ บอกได้เลยตัวนี้นะครับ ตัวแก้มนะครับก็จะมีคำว่าโลโก้ X Series นะครับ แดงดำตัดกันนะครับ เสาอากาศอยู่ด้านบนหลังคานะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นก็คือมีสเกิร์ตนะครับ ด้านล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ว้าวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาถึงด้านกระบะนี้นะครับ นี่ครับพาชมนะครับ X Series ครับ สองศูนย์สองหก นะครับ นี่ครับ ก็ภายในนะครับ ก็จะเป็นแผงข้างเป็นผ้านะครับ พร้อมกับพักแขนตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะครับ ตัดกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ เส้นแดงดำนะครับ ดำเงาสวยๆนะครับ คอนโซลดำแล้วก็ตัดด้วยลายเส้นนะครับ สีแดงยาวๆครับ X Series นะครับ จุดเด่นนะครับ ตัดแดงดำนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ นี่ครับ จอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay กล้องหลังมีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ภายในก็ดีไซน์ครับ เพดานสีดำนะครับ นี่ครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ไฟส่องสว่างในเก๋งนะครับ แล้วก็นี่ครับ ภายในก็ดีไซน์ของ X Series นะครับ นี่ครับ มาดีไซน์มาใหม่นะครับ เบาะผ้านะครับ ตัดแดงดำนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็พาชมแคปหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ มีให้เลือกนะครับสี่ประตูก็มีให้เลือกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ นี่ครับ ตัวล็อกก็ถือว่าล็อกแน่นกรึบเลยนะครับ นี่ครับ มาดูด้านท้ายนะครับ นี่ครับ จะมีสเกิร์ตนะครับ ต่อจาก ตรงกลางมาถึงด้านท้ายนะครับ ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยพร้อม diffuser นะครับ นี่ครับ เป็นการดีไซน์นะครับ พร้อมลายเส้นสีแดงนะครับ โค้งนะครับ ไปตามนี้เลยครับ นี่ครับ ดีไซน์ครับ จบเลยนะครับครับคันนี้นะครับ ลูกค้าต้องการแต่งซิ่งก็ โหลดจัดทรงเปลี่ยนล้อหล่อแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ไฟท้ายเคเลนนะครับ แล้วก็โลโก้อีซูซุนะครับ ด้านขวานี่ครับ มีให้นะครับ ติ๊กเกอร์คาดนะครับ สวยงามนะครับ มือจับกล้องหลังมีให้นะครับ พร้อมเลยนะครับ X Series นะครับ ด้านขวานะครับ ตัวนี้ครับ เป็นการดีไซน์สำหรับ X Series เท่านั้นนะครับ ครับ สเกิร์ตนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ถือเป็นตัวเตี้ยอีกตัวหนึ่งหล่อๆนะครับ ชมล้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้อ สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะครับ นี่เลย นี่ครับพาชมนะครับรถแต่งซิ่งนะครับ ก็ความปลอดภัยเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สาม ไล่ฝ้าหลังนะครับ มีให้นะครับ มาชมด้านผู้ขับขี่นะครับ นี่ครับ ก็ดูหรูหราขึ้นนะครับ พักแขนจะเป็นดำเงาให้นะครับ นี่ครับ ตัดแดงดำนะครับ เป็นลายเส้นสวยงามขึ้นนะครับ จุดเด่นของ X Series เลยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นเบาะนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็นผ้าแดงดำนะครับ ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย power พร้อม multifunction นะครับ แล้วก็โลโก้แดงนะครับ เรือนไมล์ก็ตัดแดงดำนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับนี่ครับ แล้วก็ขออนุญาตพาชมนะครับ เครื่องยนต์ใหม่พร้อมกับ รถ X Series นะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบนะครับ ความแรงนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ สองจุดสอง MAXFORCE นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ใหม่นะครับ ยูโร ห้า นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ X Series นะครับ Speed นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์นะครับ เบอร์มือถือและใดๆนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ